ข้อหมาย3นะครับ หน้าที่19พีระมิดฐานห้าเหลี่ยมด้านเท่านะครับมีความยาวของเส้นรอบฐาน90เซนติเมตรนะครับสูงเอียง40เซนติเมตรนะครับ จงหาความยาวของสันของพีระมิดนะครับ ตรงนี้เนี่ยถ้านึกภาพไม่ออกนะครับเราลองวาดรูปประกอบ ตอนนี้อยู่หน้า19วาดรูปประกอบนะครับ ห้าเหลี่ยม ห้าเหลี่ยมนะครับ ประมาณนี้เนาะ แล้วก็ ตรงนี้นะครับ คือยอดของพีระมิด ตรงนี้นะครับคือหน้าของมัน หน้าแต่หน้านะ เขาบอกว่าความยาวรอบฐานเนี่ยเป็น90ใช่ไหมครับหลักการก็คือให้น้องนะครับหาก่อนนะครับว่ามีความยาวด้านละเท่าไหร่โดยการนำ90นะครับไปหารด้วย5น้องๆครับพอน้องๆเอา90ไปหารด้วย5นะครับ มันจะได้ออกมาเป็น18ตรงนี้แหละครับยาว18แต่โจทย์ข้อนี้บอกว่าสูงเอียงยาว40นะครับ สูงเอียงขอใช้สีชมพูนะครับ ตรงนี้เนาะ ตรงนี้ก็จะทายเป็น40นะครับ เมื่อวานคนจะตามข่าวนะครับเรา สูญเสีย ตำรวจเก่งไปคนหนึ่งนะครับ พลตำรวจเอกสมเพียรเอกสมยานะเป็นคนจังหวัดตรังแต่ว่าท่านมีบ้านอยู่ที่หาดใหญ่นะครับก็เลยมาจัดพิธีศพที่หาดใหญ่นะครับ9 40แล้วก็สูงเอียงนี่เป็น41โดนระเบิดนะครับเมื่อวานตอนบ่ายโมงครึ่งที่ยะลานะครับอำเภอบันนังสตาแล้วก็ เมื่อปลายเดือนที่แล้วเนี่ย ท่านได้ ขอย้ายนะครับ ย้ายไปอยู่ที่ตรังแต่ว่าที่บ้านเกิดนะครับแต่ว่าปรากฏว่าไม่ได้ย้ายนะครับแล้วเกิดเหตุการณ์นี้นะเลยเป็นเหตุการณ์ที่น่าสลดนิดนึงเพราะว่าเนี่ยอีกไม่นานก็จะนะเกษียณแล้วนะเมื่อวานก็คงได้ตามข่าวใช่ไหมครับ โอเคทีนี้ตรงนี้นะครับ สันเนี่ยยาว41นะครับก็จะมีหน่วยเป็นเซนติเมตรนะครับ41มีหน่วยเป็นเซนติเมตร นะครับ ก็ดูแลตัวเองนะครับไปไหนก็ระวังนิดนึงนะคนเยอะดูแลยากครับ นะ ทีนี้เรามาดูแมท4ต่อนะครับคำตอบข้อแมท3ก็คือ41เซนติเมตรนะครับต่อไปข้อแมท4นะครับข้อนี้ก็ต้องใช้ความรู้เรื่อง นะครับ นะจุดมัธยฐานหรือจุดเซนทอยซึ่งเมื่อวานสอนแล้วนะครับเป็นไงลองทำได้ยังแมท4เรามาดูข้อแมท4ครับ แมทสี่เนี่ยพีระมิดตรง ฐานสามเหลี่ยม ด้านเท่านะครับ นะความสูงของรูปสามเหลี่ยมที่เป็นฐาน ความสูงของรูปสามเหลี่ยมที่เป็นฐานก็คือฐานนะครับฐานของพีระมิดนะครับ ฐานของพีระมิด นี่ ตรงนี้นะครับ ฐานของมัน เส้นนี้นะครับคือความสูง เส้นนี้นะครับสีชมพูเนี่ยครับ นอกจากเส้นสีชมพูแล้วยังมีเส้นนี้เห็นไหมสีชมพูนี้ นะครับแล้วก็นี่ แล้วจุดที่3เส้นของส่วนสูงตัดกันเนี่ยนะครับจุดนี้นะครับเขาเรียกจุดเซนทรอยด์หรือจุดมัธยฐานนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยโจทย์ข้อนี้บอกว่า ความยาวของส่วนสูงที่เป็นฐานเนี่ยนะครับเป็น3รูท3ตรงนี้ก็จะกลายเป็น3รูท3น้องๆครับแต่เมื่อวานพี่บอกแล้วว่าจุดเซนทรอยด์เนี่ยจะแบ่งส่วนสูงออกเป็นอัตราส่วน2ต่อ1เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าตรงนี้เป็น3รูท3เราก็เอา3รูท3เนี่ยไปหารด้วย3มันก็จะเหลือ1รูท3ตรงนี้กลายเป็น1รูท3ตรงนี้กลายเป็น2รูท3ทำความเข้าใจแค่นี้ก่อน ตรงนี้ก็เช่นกันครับตรงนี้เป็น2รูท3ตรงนี้ก็2รูท3อันนี้รูท3อันนี้2รูท3อันนี้รูท3นะครับแค่นี้โจทย์ข้อนี้ต้องการหาพื้นที่ผิวของพีระมิด สูตรพื้นที่ผิวคืออะไรครับพื้นที่ฐานบวกพื้นที่ผิวข้าง ต่อไปนี้นะครับพี่ขอใช้สีม่วงมาช่วยประกอบสีม่วงในที่นี้จะเป็นสันและ นะครับ นี่เป็นสันนะเป็นสันแล้วเป็นยอดอันนี้ยอด น้องครับอ่ะดูรูปนี้ดีนะครับเพราะเดี๋ยวรูปนี้จะเริ่มมัวๆลายๆนะครับ อ่านเบรกแค่นี้ก่อน ข้อนี้พี่ต้องการหาพื้นที่ฐานโอ้ย สบายมากเลยพื้นที่ฐานนี้หาได้ละรูท 3a กำลัง2ส่วน4ถูกไหม แต่ว่าตรงนี้เนี่ยปัญหาก็คือตอนนี้เนี่ยนะครับนะเดี๋ยวพี่จะต้องหาก่อนว่าเฮ้ยแล้ว a มันยาวเท่าไหร่ล่ะ ข้อนี้นะครับ เรามาดูตรงนี้นะตรงนี้รูท3มาน้องตรงนี้เนี่ยยาว2รูท3ทันไหม ตรงนี้ยาว2รูท3ตรงนี้ยาว2รูท3ยาว2รูท3พี่ขอสมมุติให้ตรงนี้เป็น x นะครับ ตรงนี้คืออะไรนี่ x นี่คืออะไรคือครึ่งหนึ่งของความยาวด้าน ครึ่งหนึ่งของความยาวด้านเป็น x จากทฤษฎีบทพีทารัสครับ x ยกกำลังสอง x เป็นด้านประกอบมุมฉากด้านประกอบมุมฉากยกกำลังสองจะต้องเท่ากับด้านตรงข้ามมุมฉากก็คือ2รูท3นะครับ ทั้งหมดยกกำลังสอง นะครับลบกับ ด้านประกอบมุมฉาก ด้านที่ทราบยกกำลังสองแบบนี้ครับ2กำลังสองได้4เอา4ไว้ในใจรูท3กำลังสองได้3เอา4คูณ3นะครับได้12กลายเป็น x กำลังสองได้12 ลบด้วยรูท3กำลัง2ได้3 12ลบ3ได้อะไรน้อง ได้9อะไรยกกำลัง2ได้9 3หมายความว่าอย่างไรครับ หมายความว่า x เนี่ยเท่ากับ3แสดงว่าอะไรครับแสดงว่าครึ่งหนึ่งของความยาวฐานที่พี่ใส่สีแดงตรงนี้นะครับเป็น3ครึ่งหนึ่งเป็น3แสดงว่า ทั้งหมดจะเป็นอะไรน้อง2เท่าของ3ก็คือ6แสดงว่า สามเหลี่ยมที่เป็นฐานเนี่ยนะครับมีความยาวด้านละ6เดี๋ยวพี่ก็จะหาพื้นที่ฐานได้ละแต่พี่จะหาพื้นที่ผิวข้างได้เมื่อรู้อะไร เมื่อรู้ สูงเอียงเมื่อรู้สูงเอียง โอเคนะครับเมื่อรู้สูงเอียง เต็มตัวนะครับน้องเดี๋ยวพี่จะหาสูงเอียงนะครับ น้องๆครับสูงเอียงนี่จะหาอย่างไร ตอนนี้เนี่ยพี่รู้ตัวเลยนะครับว่ารูปของพี่เริ่มลายแล้วนะครับเดี๋ยวพี่ขอวาดแต่หน้าของมันนะครับเป็นออกมาเป็น2มิติ น้องครับตรงนี้เนี่ยยาว6ครึ่งหนึ่งก็คืออะไรน้องครึ่งหนึ่งของ6คืออะไรครับ3แต่ตะกี้เนี่ยโจทย์บอกพี่ว่าสันยาวเท่าไหร่น้อง5มาแล้วครับ 3.5 อะไรครับ4 4นี่คืออะไรสูงเอียง4นี่คือสูงเอียงนะ4นี่คือสูงเอียงนะ4นี่คือสูงเอียงพี่ไม่ได้ใส่ตรงนั้นนะ ไม่ไหวนะรูปของพี่มั่วจังเลยตอนนี้ <laughs> พี่ไม่ใส่นะถ้าใส่นี่เดี๋ยวยิ่งมั่วเข้าไปใหญ่นะครับ แค่นี้เดี๋ยวพี่จะเริ่มหาพื้นที่ผิวแล้วนะครับ พื้นที่ผิว โอเคไหมครับ พื้นที่ผิวเท่ากับพื้นที่ฐานนะครับ บวกกับพื้นที่ผิวข้าง พื้นที่ฐานเป็นรูปสามเหลี่ยมด้านเท่าครับรูท3 a กำลัง2ส่วน4นะครับ โอเคนะครับ บวกกับเศษ1ส่วน2คูณ นะครับฐานนะครับ ตรงนี้มันเป็นผิวข้างนะ เศษ1ส่วน2คูณฐานของแต่ละหน้าก็คือ6ฐานของแต่ละหน้าก็คือ6คูณสูงของแต่ละหน้าสูงของแต่ละหน้าก็คือสูงเอียงนั่นเองสูงเอียงยาวเท่าไหร่ครับ4ก็คูณ4เข้าไปนะครับ เสียงหายไปเฉยเลยต่อไปนะครับอันนี้คือหน้าเดียวแต่เรามีกี่หน้าครับ3ครับ เช่นนี้นะครับเดี๋ยวพี่จะใช้แม่2ตัดทอน2 2 4 2 3 6นะครับ2 1 2 2 3 6นะครับ3คูณ3ได้9ก็จะออกมาเป็นอะไรครับ9รูทอะไรครับ9รูท3ถูกไหมครับตัดทอนเลยนะครับ นี่2 3 6 น้องๆครับ3คูณ3ได้อะไรครับ9 9คูณ4ได้อะไรครับ36น้องเรียนแล้วนะครับแบบนี้เขาเรียกว่าพจน์ที่ไม่คล้ายกันเวลาตอบก็ตอบอย่างนี้เลยนะครับคำตอบก็คือ9รูท3บวก36มีหน่วยเป็นตารางนิ้วนะครับ ยกเว้นถ้าโจทย์บอกมานะครับว่าให้รูท3ประมาณ 1.732 น้องก็ต้องเอา9ไปคูณกับ 1.732 แล้วไปบวกด้วย36แต่ข้อนี้ไม่ได้บอกมานะครับ ตอบอย่างนี้ได้คะแนนเต็มแล้วครับข้อนี้ จบแล้วนะครับ